สตอครับผมครับวันนี้นะฮะรับรองเลยว่าตดลั่นบ้านสตอเป็นอาหารที่ผมชอบมากๆครับ หอม น่ารับประทานมากครับ โคตรอร่อยอ่ะ สวัสดีครับนี่คือรายการ NuttTaste นัดชิมกันกับผม NuttDechapanya ครับวันนี้เรามีเมนูสุดพิเศษนะครับผมนั่นคือสตอผัดกุ้งครับพิเศษยังไงวะเป็นเมนูบ้านๆที่บ้านผมเองนะครับผมมาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างนะครับเป็นวัตถุดิบในวันนี้นะครับน้ำมัน มีน้ำมันพืชนะครับ กระเทียมผมใช้กระเทียมแบบ หัวใหญ่นะครับซอยกุ้งนะครับประมาณนี้สตอ น้ำเปล่า น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปินะครับผมที่เหลือเมื่อวานครับพริก แดงและมะกรูดนะครับผมฉีกง่ายๆเลยเริ่มต้นด้วยการเปิดแก๊ส เรามาเริ่มกันเลยครับ รอให้กระทะร้อน ก่อนนะครับ กระทะเริ่มร้อนแล้วเราจึงค่อยใส่น้ำมัน วันนี้ใส่เยอะนิดนึงนะครับ ว้าวรอกระทะร้อนๆนะครับ ใส่ กระเทียมลงไป หอมมาก ก็ ใส่น้องกุ้งลงไป โคตรหอมจริงๆ ต่อด้วยสตอ ดูแล้วน่ารับประทานมากสตอเป็นอาหารที่แบบว่าผมชอบมากๆครับกัดแล้วมันดังกรอบดังกรุบกรุบกรุบนะครับ ใส่น้ำเปล่าประมาณนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ต่อด้วย น้ำพริกกะปิ นะครับที่เหลือเมื่อวานนี้นะครับ ต้องเอาให้หมด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับ ใส่พริกแดงครับ ใบมะกรูด น้ำตาลนะครับนิดนึง ปิดไฟได้ เราก็มานะครับย้ายมา นี่นะครับผม ราดตรงนี้ นี่คือสะตอผัดกุ้งนะครับผมในแบบของผมเองนะครับในแบบของ NuttTaste นะครับหอม น่ารับประทานมากครับขอชิมหน่อยนะครับ โหกุ้งตัวโตๆสะตอกุ้งกระเทียมนะครับ นี่ กรอบสะตอมากสะตอกรอบมากครับกุ้งก็ เนื้อเด้ง ใบมะกรูดแบบ หอมมาก นะครับ ร้อนๆเลย จะสุดแค่ไหน นี่ครับ โคตรอร่อยอ่ะ นะครับสุดยอดครับ NuttTaste Good taste ครับ